ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Hyper Speedbike นะทุกคน
Coba rasain ini, keren sekali.
วันนี้เรากลับมารันวงการอีกแล้วครับทุกคนจากที่เราหายกันไปนานนั่นคนอ่ะวันนี้เราก็มีคอนเทนต์ที่จะมารีวิวเจ้า อาร์ สาม เจ้าเขียวน้อยของเรานะนี่ <laughs> ตั้งแต่วันนั้นอัพมาก็ไม่มีอะไรมากมีกระจกแล้วก็มีของแต่งนิดน้อยแล้วก็ล้อเขียวนะคนเนี่ย นี่นะครับผมนี่นี่ปลายท่อนะ นี่เพิ่งได้มาทุกคนมากับรุ่นพี่ในกลุ่มนะครับผม ตั้งแต่หายไปก็คืออยากอยากจะกลับมารันวงการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วว่างๆ ก่อนจะย้ายไปมอนะฮะก่อนจะย้ายไป ไอ้มหาลัยนะทุกคนก็จะมารีวิวรถ อาร์ สาม สักหน่อยนึง เออรีวิวเสียงท่อที่เปลี่ยนมาใหม่จากตอนนั้น slip on ใช่ไหมเออเดี๋ยวนี่นะคนนี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงท่อกันเลยก่อน นี่ อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเลยดีกว่าเดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้ปล่อยให้รถวอร์มแป๊บนึงเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะ แป๊บนึงแป๊บนึงรอ นี่นะครับผม หายไปนานก็อยากเออกลับมารันวงการรันคลิปสักนิดนึงนะฮะคน <laughs> อันนี้นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองฟังดีกว่านะ ประมาณนี้ทุกคนก็คือ ไม่อยากเบิ้ลเยอะนะคนเดี๋ยวมันมันมันดังนะ คือเอาพอฟังได้นิดๆหน่อยๆก็ อยู่บ้านนะทุกคนก็แต่มันก็มีข้างบงข้างบ้านอะไรอย่างงี้ก็ไม่อยากรบกวนเขามากอะไรอย่างงี้ก็แบบ มาให้ฟัง มาให้ฟังมาให้ชมสักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้ นะประมาณนี้เลยประมาณนี้ นี่เป็นไงทุกคน <laughs> ก็คือไปแต่งมานิดๆหน่อยๆจากตอนนั้นตอนนี้ก็ เริ่มเลอะแล้ว <laughs> เริ่มเริ่มไม่ค่อยสะอาดแล้วเริ่มเลอะแล้ว <laughs> เดี๋ยวว่า จะไปล้างรถอยู่นะตอนนี้ไม่ได้ล้างอะไรเพิ่งไปไปทริปเที่ยวมาแล้วก็ยังไม่ได้ล้างอะไรเงี้ยก็ นี่แหละสภาพประมาณนี้เลย ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้า อาร์ สาม ล้อเขียวด้วยนะคน ยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปแล้วลงใหม่นะทุกคนก็วันนี้ก็ ไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคนด้วยนะครับผมไปแล้วครับขอบคุณมากกำลังใจที่ติดตามกันมาขอบคุณครับสวัสดีครับผม